เนเน่นะคะ รัดเกล้าสุวรรณคีรี ลูกสาวดร.ไตรรงค์สุวรรณคีรีนะคะ อยู่พรรครวมไทยสร้างชาติ เป็นว่าที่ผู้สมัครของเขตบางพลัดและบางกอกน้อยค่ะ ก็ในวันที่จบปริญญา ในคืนหนึ่งเราก็เลยตัดสินใจบอกคุณพ่อว่าอยากจะขออยู่ต่อที่อเมริกาไม่กลับประเทศไทย เพราะว่าเราคิดว่าในด้านที่เราเรียนมาแล้วความถนัดที่เราทำเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็มี career path มีการเติบโตทางการงานเนี่ยค่อนข้างชัดเจน คุณพ่อฟังไปแล้วเงียบไปสักครู่ค่ะ หลังจากนั้นก็มีน้ำตานะคะ ออกมาที่ตรงมุมตา ต้องบอกว่าตั้งแต่อยู่คุณพ่อมานะคะ น้ำตาของความดีใจเนี่ยเห็นบ่อยละ แต่ถ้าน้ำตาของความเสียใจเนี่ยครั้งนั้นเป็นครั้งแรก แล้วก็เป็นครั้งสุดท้ายที่ได้เห็นคุณพ่อร้องไห้นะคะ คุณพ่อพูดสั้นๆ แค่บอกว่าพ่อเสียใจ พ่อคิดว่ามันเป็นการลงทุนที่พ่อสร้างลูกขึ้นมาให้เป็นคนมีความสามารถนะ มีประสบการณ์ได้อยู่ในต่างประเทศได้อยู่หลายๆประเทศได้เห็นอะไรมาเยอะ แต่ ลูกกลับไม่คิดที่จะตอบแทน ซึ่งคุณพ่อบอกว่าพ่อไม่ได้หวังจะให้ลูกกลับมาตอบแทนที่ตัวพ่อ แต่อย่างที่คุณปู่สอน คุณพ่อของพ่อสอนมาตลอด คนเราต้องตอบแทนคืนต่อแผ่นดิน ซึ่งพ่อบอกว่าพ่อเสียใจที่ลูกของพ่อไม่ได้คิดอย่างนั้น อย่างตัวเน่เองที่เข้ามาในการเมือง คุณพ่อก็ไม่ได้เป็นคนบอกให้เข้า ตัวเน่ตัดสินใจเอง ซึ่งมันจุดประกายจากวันนั้นนะคะ ที่ตัดสินใจหลังจากนั้นเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณเกือบปีถึง2ปีเลยนะ กว่าจะตัดสินใจได้ที่จะละทิ้งความฝันของตัวเอง มาหาความฝันลูกใหม่ ก็คือจะทำตัวเองยังไง เอาประสบการณ์และความสามารถความชำนาญการของตัวเองยังไง มาใช้ประโยชน์ให้กับประเทศไทยให้ได้มากที่สุด คงจะมีแค่ว่าเวลาแนะนำตัวเนาะ คนเขาก็จะอ๋อ ลูกสาวดร.ไตรรงค์ คือความจริงมันก็ได้เปรียบแค่เท่านั้นเองนะคะทำให้คนเราได้สามารถมี dialogue ได้พูดคุยกับชาวบ้านได้ง่ายมากขึ้น เพราะว่าเขาไม่รู้สึกว่าเราแปลกหน้าเท่าไหร่ กลยุทธ์ของเน่ก็คือเน่มีความโปร่งใสในการลงพื้นที่นะคะ เน่ ต้องพูดได้ว่าเป็นว่าที่ผู้สมัครคนแรกนะคะ แต่ตอนนี้เข้าใจว่าหลายๆคนอาจจะมีเริ่มทำบ้างแล้วเนาะ แต่เน่ลุกขึ้นมาไลฟ์สดนะคะ ในการลงพื้นที่ อันนี้อาจจะเป็นสิ่งที่นักการเมืองหลายๆคนอาจจะไม่ได้ทำการ เพราะว่าเวลาเราลงพื้นที่อย่างที่เน่บอก บางทีมันจะเจอปัญหาที่เราเตรียมไม่ได้เนาะ เน่จึงเลือกใช้เทคโนโลยีในการกระจายออกไปนะคะ ให้ทุกคนเนี่ย ได้รู้จักเน่มากขึ้นนะคะ ได้รู้ว่าตัวตนที่แท้จริงของเน่เป็นยังไง เพราะการที่ใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยจะเลือกใครมาเป็นตัวแทนของเรา เน่เชื่อว่ามันควรที่จะเลือกจากที่เรารู้จักตัวตนที่แท้จริงของเขาจริงๆ ตัวเน่อยากที่จะเป็นหนึ่งในคนที่ชักชวนนะคะเพื่อนๆที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนเนาะถ้าในอนาคตเน่ได้เข้าไปเป็นเนี่ยเน่อยากชักชวนเพื่อนๆที่เป็นนักการเมืองรุ่นใหม่ไม่จำเป็นจะเป็นแค่เพียงในพรรคของเราแต่จากหลายๆพรรคเนี่ยสร้างบรรยากาศที่ดีของการเมืองขึ้นมาใหม่นะคะเพื่อที่จะเป็นจุดเริ่มต้นในการสร้างการเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นในประเทศไทยเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากเห็นการเมืองเป็นการเมืองรูปแบบใหม่ที่เป็นการเมืองสร้างสรรค์ก็ขอให้เลือกเนเน่มานะคะเพราะว่าเนเน่เนี่ยมีเจตนารมณ์ที่มั่นคงนะโปร่งใสแล้วก็เข้าถึงง่ายพึ่งพาได้ยังไงก็ต้องเนเน่สิคะ